ใช่ พี่เนี่ยจะต้องโหด พี่เป็นนักสอยดาวนะจ๊ะ ร้านไหนมีดาวไม่จ่ายตังค์อ่ะ สอยร่วงหมดอ่ะ เชื่อยัง ชื่อถนอมวันสิงห์จุ้ยนะคะ เป็น founder ของฟาร์มสุขดอกไม้ไทยกินได้ค่ะ จริงๆอ่ะก่อนที่จะมาเป็น Edible Flower อ่ะมันเป็นดอกไม้มาก่อน มันเป็นมะลิมาก่อน สามีพี่ทำมะลิมาตั้งแต่แรก แล้วก็น้ำท่วมปี ห้าสี่ น้ำท่วมหมดเลยมะลิยืนต้นตาย หนึ่งเดือนครึ่งที่ยืนต้นตาย พอมะลิยืนต้นตายปุ๊บเนี่ยเราก็เลยมาปรับแผนโครงสร้างของของฟาร์มว่าเฮ้ยเราไม่ปลูกแล้วนะ ไม้ดอกไม้ประดับอ่ะ เรามาปลูกพืชกินได้ เรามาปลูกผักปลูกผลไม้ สุดท้ายพอเราปลูกผักปลูกผลไม้แล้วเราก็มีความหวังเนาะว่าคนกรุงเทพจะกิน เพราะเราปลูกแบบอุ้ยปลอดภัยนะนู่นนี่นั่นสุดท้ายตลาดออร์แกนิกในเมืองไทยแม่งไม่มีจริง เมื่อประมาณสักสิบปีที่แล้ว มันไม่มีจริงอะไรก็ไม่มีจริง ลูกค้าก็แบบ feel แบบประมาณว่าทำไมแพงอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งมันเลยทำให้เราสะสมประสบการณ์ แล้วเราเอากลับมาปรับทำให้เกิดโปรเจกต์ฟาร์มสุขในวันนี้อะค่ะ พื้นที่ทั้งหมดจริงๆตรงนี้สามสิบไร่ แต่ว่าในส่วนของโปรเจกต์ดอกไม้กินได้เราทำแค่สองไร่ แต่ตอนนี้เราขยายก็คือทั้งหมดเนี้ยก็คือสิบไร่ที่เราทำอย่างของพี่อ่ะพี่เลือกเป็น open พี่เลือกไม้ทนแดด เพราะพี่ต้องการความทน ต้องการสีที่เฉดที่มันเข้ม ดอกไม้นอกเนี่ยพี่ไม่ค่อยปลูก เพราะว่าความชื้นของพี่อ่ะไม่ได้ ปีแรกที่พี่ทำเนี่ย อันนี้คือเรื่องจริง คือถ้าใครไม่ใช่เชฟอะพี่ไม่ขาย แต่เราต้องถาม เพราะส่วนใหญ่อะณวันนี้เราก็ต้องถามความต้องการของลูกค้าอยู่เลย อย่างเวลาถ้ามีลูกค้าใหม่ๆมาที่ไม่ใช่ลูกค้าประจำที่เป็นเชฟที่ผ่านกระบวนการคือ หนึ่ง สอง สาม ของพี่มันจะมี step นะ อยู่ดีๆมาซื้อของพี่เอาเงินฟาดกูฟาดกลับเหมือนกัน แต่คือด้วยความที่ถ้าสมมุติว่าเป็นเชฟแล้วคุยกัน เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยถ้าคนที่ไม่รู้จักหรือเชฟที่เราไม่เคยทำงานร่วมกับเราเนี่ยคำถามแรกที่เขาจะถามพี่คือที่ฟาร์มมีอะไรบ้างถูกไหมแล้วมองไปรอบๆดิฟาร์มมี everything อะแล้วถ้าเราไม่รู้โจทย์ของลูกค้าจะใช้ของของเราอะสิ่งที่เราจะต้องคุยอันดับแรกเลยเราจะต้องรู้ก่อน เป็นร้านอาหารไหมเป็นร้านอาหารสไตล์ไหน การตกแต่งยังไง เพราะเชฟแต่ละคนอะการตกแต่งอาหารคือลายเส้นหรือลายเซ็นของแต่ละคน ฉะนั้น pattern จะไม่เหมือนกัน โครงสร้าง business ของเราตอนที่เรา plan ขึ้นมาคือถ้าไม่ใช่เชฟเราไม่ขาย เพราะสิ่งที่เราอยากรู้จากเชฟคือเราอยากรู้ว่าเขาต้องใช้อะไรบ้าง มันทำให้เราได้ปรับกลยุทธ์หรือการเรียนรู้ จริงๆอ่ะลูกค้าหลักๆของพี่ตอนนี้มีเชฟที่อยู่ในร้านอาหาร มีเชฟที่อยู่ในโรงแรม มีบาร์เทนเดอร์ มีสายคาเฟ่ แล้วก็อีกอันนึงก็คือเบเกอรี่ เชฟที่พี่ดูแลจริงๆเอาคร่าวๆเลยนะ เอาให้คนหมั่นไส้เล่นเลยนะ มิชลินทั้งหมดที่อยู่ในเมืองไทยอ่ะใช้ของพี่ อ่าใครไม่ใช้ของพี่กล้าเปล่ากล้าบอกว่าว่าไม่ใช้ของพี่ พี่เผาร้านเลยนะ ตอนนี้โครงสร้างของตลาดต่างประเทศอะคือเรามี planning ไว้แล้ว เรามีกลุ่มลูกค้าแล้ว แต่ว่ามันยังขาดในช่วงของสถานการณ์โควิด แล้วก็โลจิสติก ตอนนี้คือโลจิสติกค่อนข้างแพง เราก็เลยเหมือนว่าหยุดแล้วก็ปรับว่าแทนที่จะเป็นโซนยุโรปอเมริกา แล้วก็มาเป็นเพื่อนบ้าน เป็นอาเซียน เป็นสปป.ลาว เป็นเขมรกัมพูชา เป็นเวียดนามก่อน ฉะนั้นเนี่ยพอเราเปลี่ยนแผนมา ซึ่งเราก็ต้องมาลุยลูกค้าใหม่ จริงๆ กลุ่มลูกค้าของพี่อยู่ในโซนยุโรปอเมริกาเป็นหลัก เพราะว่าเราทำงานกับมิชลินใช่ไหมคะ ที่เราส่งหลักๆนะ ตอนนี้ก็จะเป็นใกล้ๆ แล้วก็จะมีเนี่ยลูกค้าที่เราพุ่งเป้าไว้เลยเวียดนามเนี่ย เราต้องตีเวียดนามให้แตกให้ได้ เวียดนามมีคาเฟ่เยอะมาก มีกลุ่มธุรกิจอาหารที่ค่อนข้างโต แล้วก็มีจริตของการ decorate ของอ่ะเหมือนคนไทยชอบถ่ายรูป อันนี้เป็นไอ้นี่ค้างแตงกวาเนี่ยรอบสองทางแรกอยู่นู่นเราปลูกขายดอกนะ ฟาร์มพี่เป็นฟาร์มไม้ดอกไม้แดก ไม้ดอกแดกได้ แต่อย่างเงี้ยเราขายดอกเนี่ยเดี๋ยวคิดดูดิ ลูกอ่ะตั้งสามเดือนกว่าจะออก อย่างนี้ดีกว่า บาทเดียว ขายเป็นกิโล หกลูกกิโลได้ยี่สิบบาท อันนี้ดอกละบาท แต่ก็ต้องรู้ว่ามันไปขายให้ใครนะ อ่า ถ้ามันไปอยู่ไม่ถูกที่ถูกทางอยู่ไปขายให้คนกินอ่ะ คนกินกินลูกไง ถูกไหม มันก็ไม่ได้ อันนี้นะคะก็เป็นมาการเร็ตเนาะ เราจะตัดแบบสองแบบ มีแบบมีก้าน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือจะไม่มีก้าน นี่ จะเป็นแบบสั้นๆ อันนี้สำหรับพวกร้านอาหารที่แบบบาร์เทนเดอร์นะคะ ที่ต้องใช้ทรงแก้วทรงสูงอย่างเงี้ยค่ะ เพื่อเสียบอย่างเงี้ย แล้วก็คาเฟ่ แล้วก็ส่วนแบบไม่มีก้านเนี่ยจะอยู่กับสายอาหาร แล้วก็เบเกอรี่เอาไว้แบบประดับแล้วตกแต่ง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าทรงแก้วสูงเป็นแก้วไวน์สูงแล้วแบบลูกค้าอยากได้แบบว่าความแบบประมาณ สิบถึงสิบสอง อะไรเงี้ย ก็จะแบบยาว ซึ่งอยู่ที่ความต้องการของลูกค้า ยาวมากก็จ่ายตังค์เพิ่มอ่ะ คือต้องเข้าใจว่าบางทีอ่ะ คือถ้าอย่างเงี้ย ตัวดอกที่สองที่สามมันยังอยู่ถูกปะ แต่ถ้าเราตัดยาวมากอ่ะ บางทีมันต้องไปทางช่อ ทางช่อเนี่ยก็งานช่อก็ประมาณสามบาท อันนี้คือหนึ่งบาท อย่างเงี้ยเราทำให้ได้ อันนี้ก็หนึ่งบาท นับร้อย กล่องหนึ่งนับร้อย แต่ถ้าตัดเป็นก้านแบบนี้เป็นช่ออ่ะ เป็น เป็นทรงช่อเลยที่แบบเสียบไวน์ เสียบแชมเปญอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะมีสองบาทสามบาท สูงสุดคือคอสอยู่ที่ห้าบาท เมื่อเช้าอ่ะมันยังไม่คายน้ำนะ มันจะฉ่ำ ถ้าเราเด็ดไปถามว่าโอกาสที่มันจะเสียมีสูง เราต้องรอให้พืชสลัดน้ำก่อน แต่ถ้าร้อนเกินไปแบบนี้ไม่ได้ เหี่ยว มันก็จะมีแกร็บช่วงเวลา เพราะหลังจากเที่ยงไปแล้วเราจะไม่ตัดดอกไม้แล้ว ต้องใช้ประสบการณ์หน่อย ต้องอยู่กับเขาถึงจะรู้ แต่ทุกอย่างอ่ะพวกนี้มันเรียนรู้ได้อย่างที่บอกมันเรียนรู้ได้ ส่วนใหญ่คนเข้าใจว่าพี่ขาย product แต่จริงๆแล้วพี่ขายงานบริการ แต่ support ด้วย product ให้กับลูกค้า เพราะดอกไม้ดาวกระจายที่ไหนก็มีถูกปะคนจะรู้ได้ไงว่าใช้ดอกไม้จากฟาร์มพี่เมื่อไปอยู่แก้วแล้ว คนจะรู้ได้ไงว่าร้านนี้เป็นลูกค้าพี่ ดอกไม้มันเหมือนดอกไม้ แต่สิ่งที่มันจะต่างกันคืองานบริการที่มีหลังบ้าน หรือการตอบสนองโจทย์ของลูกค้า งานอะไหล่เทียมแท้ต้องยกให้พี่ บอกแล้วว่าคนถ้าไม่ได้เขียนแผนธุรกิจหรือวางแผนโครงสร้างของธุรกิจตัวเองไว้ตั้งแต่แรกอ่ะขายแต่ product ในตลาดคือ product พี่ว่าใครๆก็ทำได้ถูกปะดอกไม้ที่ไหนก็มีนะมีหลายเจ้าด้วยแต่ทำไมพี่ยังอยู่ตั้งแต่หกหนึ่งยังถึงปัจจุบันแล้วยังมีงานที่ดิวกับลูกค้าอีกทำไมพี่ถึงได้งานประเทศทำไมแบบเวลาไปต่างประเทศงานหรือ Starbucks ที่จะต้องดีดงานกันทำไมใหญ่ๆหรือในเครือธุรกิจที่มีสาขาค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงเลือกฟาร์มพี่ เพราะมันไม่ใช่ว่าดอกไม้พี่ราคาถูก แต่มันมีเรื่องงานบริการเรื่องการ planning ที่พี่สามารถตอบโจทย์ลูกค้าได้มากกว่าที่อื่น เรื่องนี้เป็นหัวใจสำคัญนะ เพราะเกษตรกรไทยอ่ะไม่ได้สนใจเรื่องการเขียน mind map ของตัวเอง ไม่รู้ว่าฟาร์มตัวเองมีของอะไร แผนธุรกิจก็ไม่ทำ โครงสร้าง business ยิ่งไม่มีใหญ่เลย planning พืชก็ไม่มี ปลูกเพื่อรอหวังผลในอนาคตที่จะขาย แต่ไม่ปลูกเพื่อเลือกลูกค้า ถ้าเกษตรกรอยากเริ่ม planning farm ก็ต้องรู้พี่ใช้คำว่า mind map ก็คือแผนที่แผนที่ฟาร์มของตัวเอง แผนที่ฟาร์มของตัวเองไม่ใช่ location พื้นที่นะ แต่แผนที่ฟาร์มของตัวเองหมายความว่าเราต้องรู้ว่าพื้นที่ที่เรามีอ่ะมีจำนวนเท่าไหร่ แล้วก็ เราปลูกพืชอะไรบ้าง พืชกี่วันโต กี่วันถึงจะออกดอก กี่วันถึงจะมีผล มันก็จะเป็น skill พืชหลักๆเนาะก็คือแบบพืชสามเดือน พืชไม้เร็วเนาะไม้ผล ไม้ใบ ไม้ยืนต้นอะไรอย่างเงี้ยคือถ้าสมมุติว่าเรารู้ skill แต่ละพืชไล่ระดับไปได้อะเราก็จะได้เงินรายวันถูกปะเหมือนที่เขาสอนสอนกัน ก่อนที่เราจะปลูกอะไรลงไปในฟาร์มอะเราต้องรู้ก่อนแล้วว่าพืชนั้นเหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของเราไหมเหมาะสมกับดินหรือเปล่า พืชที่เราปลูกมีแมลงรบกวนหรือว่ามีโรค เมื่อไหร่ที่เรารู้พวกนี้เราจะจัดการรักษาเขาได้ถูก ทำการเกษตรอะไม่ผิดนะ แต่ต้องมีแผน ต้องต้องรู้จักวางแผนหนักๆ ใครว่าการเกษตรปลูกอะไรก็ได้ไม่ใช่นะ ถ้าจะตอบสนองความเป็นอาชีพให้ได้ ก็จะต้องรู้จักการทำ planning หรือวางแผน เพื่อให้มันสามารถต่อยอดธุรกิจได้